เถินนคร ศรีวิชัย
เราขอคารวะ ต่อสิงหะองค์ท่าน เมื่อ7 วัน ยังโอเค ได้กลับมามีร้อยเล่พันเหลี่ยม ท่านควรจะเลิกเรื่องลบ เพราะมันผิดขนบธรรมเนียม ยกเข้ามาทำไมวะไอ้สิงหะ
ไม่ต้องมาคิดคารวะไปเลยหรอกนะศรีวิชัย ถ้ายอมจำนน จะพ้นภัย ถ้าสู้ความตายมาเยี่ยม
กูไม่กลัวเรามาลองเทิงเจ้าศรีวิชัย จะแน่แค่ไหนแล้วนั่น ฝีมือเรามีเราจึงมุ่งมั่นมาคิดประหารโหดเหี้ยม
ให้เราของแท้ นะศรีวิชัยสิงหานั่นไม่ใช่ ของเทียม
ฆ่ามัน โอ้
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้น
โอ้ยตายแล้ว กูอยู่ยันเลิก เฮ้ยโอ้โห ฆ่ามัน เข้ามา ไม่มึงอะ
นี่ครับ
เข้ามา โอ้ เย้
นี่ครับทุกคนหารู้ไหมว่า ชาวเถินนครกับขุนหารเขารู้เห็นเป็นใจ ทำให้เกิดศึกครั้งนี้เกิดขึ้น
พระองค์ท่านศรีวิชัย
ส่วนทางด้านขุนอาจครับหลังจากที่องค์หญิงเบญจมาศ
อยู่ไหนพี่ให้อ่านมาแล้ว พระองค์
มีคำสั่งให้ขุนอานได้ติดตามมาช่วยเหลือศรีวิชัย
อ้าว เย้ โหดเหลือเกินครับตัวนี้
ทำการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
โอ้ เฮ้เฮ้ยโอ้โห เข้ามา
เฮ้ยหยุด อา
มึงลงไปก่อน
ขุนหารเสียดายเลยครับโอ้โห เจ้าจะตายอยู่แล้วไอ้อาจมาช่วยไว้
มา มึงแน่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยมึงจัดมาหนักๆไหมเนี่ย
เฮ้ย
มึงตายยากเหลือเกิน ขอเดชะ ปลอดภัยดีหรือเปล่าพี่ค่ะเป็นยังไงบ้างพระองค์ท่านศรีวิชัย
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ปลอดภัยดีหรือเปล่าพี่ค่ะ
ปลอดภัยดีหรือเปล่าโอ้โห คุณอ่านไม่เห็นหรือไงฮะล้มขนาดนั้นน่ะถ้ามาช้ากว่านี้นิดเดียวตายไปแล้วเคยห่วงกันบ้างไหมฮะมัวไปทำอะไรอยู่ครับพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
ขอเดชะกระหม่อมขอประทานอภัยด้วย คือกระหม่อมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาช้าพี่ค่ะ
ไม่ตั้งใจโอ้ นี่ไม่ตั้งใจนะขนาดไม่ตั้งใจเกือบจะตายเลยถ้าตั้งใจมาช้าไม่ตายไปแล้วไง ทำงี้มันถูกไหมเนี่ยถูกไหมฮะมัวไปไหนมาพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
เดี๋ยวเขาก็รู้เป็นผัวเมียกันหรอก ทำเสมือนเลย
คุณอ่านมึงพูดเลยอ่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่านฟังหม่อมฉันก่อน
ทำไม
กระหม่อมมีเหตุผลพี่ค่ะ คือที่กระหม่อมมาช้ากระหม่อมขุนอาจได้นำราชธิดาน้อยไปถวายคืนให้กับฟ้าหญิงเบญจมาศมาพี่ค่ะ
อ้าว เป็นความจริงเหรอคุณอา
ความจริงพี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราขอขอบใจ
กระหม่อมขอทานไปด้วย
แล้วราชธิดาน้อยกับเบญจมาศเมียเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ทั้งสองพระองค์ทรงแข็งแรงขึ้นมากแล้วพี่ค่ะ
ขอบใจมากนะ
แน่ใจแล้วเหรอคุณอาจ ว่าคำที่ท่านพูดมาเนี่ยจะเป็นความจริง มันคงไม่ใช่เป็นเพราะว่า ท่านมัวไปพร่ำพอดกอดรัด อยู่กับองค์หญิงเบญจมาศถึงได้มาช้าหรอกมั้ง
หยุดได้หัน ไอ้คนปากห้อย มึงว่ากูก็ไม่เคยว่า แต่มึงรู้ตัวหรือเปล่า มึงกำลังหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรี ของฟ้าหญิงมันจะมาอยู่ ไอ้หาน ถอนคำพูดอยู่นี่เลยนะ
ทำไมกูต้องถอนวะ ในเมื่อสิ่งที่กูพูดมันเป็นความจริง
ไอ้หาน
ขอเดชะ ข้ากระผมฉันเนี่ย สงสารองค์ราชธิดาน้อยเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
ไอ้หาน
ที่ต้องเกิดมาเป็นลูกน้ำฝนปนน้ำท่า
หยุดไอ้หาน
กูไม่หยุด
ไม่ถอนคำพูดไง
กูไม่ถอนมีอะไรหรือเปล่า
กูให้มึงถอน
กูไม่ถอน
ไม่ถอนเหรอไอ้หาน
เอาแล้วครับนี่ครับ ศรีวิชัยไม่พอใจครับ
โอ้โห
ที่ขุนอาจ คิดทำร้ายขุนหารต่อหน้าต่อตาของพระองค์
ทรงเห็นไหมพระเจ้าค่ะ
ไอ้อาจ
ขอเดชะ กระหม่อมขอทานอภัยด้วย กระหม่อมทนไม่ได้ ไอ้หาสายให้กระหม่อมใช้กับฟ้าหญิงกระหม่อมไม่ได้ทำแบบนั้นจริงนะพี่ค่ะ
ไอ้อาจ
กระหม่อมอธิบายได้ พระองค์
มึงเป็นทหารรุ่นเดียวกันแท้ๆร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกันมา กับถืออำนาจบาดใหญ่
ขอเดชะ
แต่ปาคุณหาต่อหน้ากู มึงเห็นกูเป็นตัวอะไรวะไอ้อา ถ้ากูไม่อยู่ตรงนี้ มึงไม่ฆ่ามันเลยไง ลูกผู้ชาย กล้าทำก็ต้องกล้ารับ
ทรงได้โปรด
ถ้าไม่เป็นความจริง มึงต้องหาเหตุผลมาหักล้าง ไม่ใช่ถืออำนาจบาดใหญ่แบบนี้ต่อหน้ากู
กระหม่อมไม่ได้ทำจริงนะพี่ค่ะ
มันเป็นความจริงผู้เจ้าของมันเถียงเก้าของฉันไม่ได้
ไอ้หานหยุด พอแล้วคุณหาร ไอ้อาจ กูรู้ว่าใครเป็นยังไง นิสัยใจคอใครเป็นยังไงกูรู้ดี แต่การกระทำของมึงวันนี้กูรับไม่ได้ ผิดต้องว่าไปตามผิด ถูกว่าไปตามถูก มึงฟังคำกูให้ดีนะ
ฝ่าบาท
ถ้ากูไม่ลงโทษมึง
ทรงได้โปรด
ทหารของกูนับร้อยนับพัน มันต้องเอาเยี่ยงอย่าง กฎไม่ได้มีไว้ทำลาย มีไว้ปฏิบัติตาม เพียงนั้นฟังคำกูให้ดีคุณทหาร
ผู้เจ้าค่ะ
เล่งถอดยศคุณอาจ ให้มันเป็นสามัญชนคนธรรมดา ไม่ได้รับราชการในแผ่นดินของกูแล้ว
พระองค์
และจำไว้ดีนะ
ทรงได้โปรด
ถ้ากูไม่เรียกไม่วาน
พระองค์
อย่าสะเอะมาให้กูเห็นหน้า
ทรงได้โปรดเถิดพระองค์ท่าน
ถ้ามึงมาให้กูเห็นหน้า ไอ้อาจมึงกับกู เห็นดีกันถอดยศมัน
พระองค์ศรีวิชัย
หมดโอกาสที่จะแก้ตัวครับ ทางด้านขุนอาจ ไม่รู้เลยครับตีป๊อกนี่เคาะหัวไม่หลวงพ่อคูณเลยครับ
ได้ฟัง พระองค์เขาทรงสั่ง โดยที่ ไม่ฟังน้ำเสียง เราหมดปัญญาโต้เถียง ได้ยินแต่เสียง สั่งซ้ำ
ไปซะไกลหน้ากูเนี่ย
เสียแรงกระหม่อม จะออกตัว ถวายหัว มอบให้ เฝ้าทำความดี กลับมีแต่ได้ ไปเชื่อคนใส่ เรื่องซ้ำต้องทอนหัวโคนโยที่เจ้า พูดได้ เก่าๆว่ากรรม
นี่ครับ ไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวนะครับนี่ น่าสงสารจริงๆเลย กระหม่อมไม่รู้กบฏ อาพงษ์พัฒน์รับรางวัลด้วยโอเคเลยนะครับ เวลานี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้ครับพงษ์พัฒน์นี่ครับโดนตายแล้วครับคุณอาจ
คุณหาร
พระเจ้าค่ะ
ท่านก็มีความผิด ท่านหมิ่นเกียรติเบญจมาศเมียเรา คำพูดของท่าน มันหมายความว่าอย่างไร
ขอเดชะ ข้าของฉัน มีข้อเท็จจริงถึงได้พูดได้พระเจ้าค่ะพระองค์
ข้อเท็จจริงนั้นคืออะไร
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ คนที่ไม่เคยแอบรักนอกได้เสียกัน เมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายได้รับความเดือดร้อน มันก็ต้องเป็นความทุกข์กัน เจ้าของฉันเชื่อว่า ไอ้อาต้องลงไปหาหญิงไม่จะบ้านแน่นอนพระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าไม่เป็นความจริงอย่างที่มึงพูด
เราของฉันก็ยอมถวายหัวเลยพระเจ้าค่ะพระองค์
ดี ถ้างั้นมึงสองคนไปพิสูจน์ความจริงกับกู ถ้าเป็นความจริง ไอ้อากับกู อย่าได้อยู่ร่วมแผ่นดินกันเลย
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
นี่ครับแผนการขั้นที่หนึ่ง กำลังดำเนินไปด้วยดีเลยครับ